สวัสดีค่ะ วันนี้วันฮาโลวีนนะคะ อากาศที่นี่หนาวมากนะคะ สามีก็เลยอยากกินซุปมันฝรั่ง เดี๋ยวจะพามาทำซุปมันฝรั่งกันค่ะ ตามไปดูกันนะคะ สิ่งแรกนะคะ เราไปซื้อมันฝรั่งมา อยากได้ไอแบบสีเหลืองแต่ไม่มี มีแบบสีแดงแบบนี้นะคะ ก็ได้นะคะ สีนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวจะทำมันฝรั่งอร่อยอร่อย นี่เราก็เอามาปอกนะคะ ปอกเปลือกก่อนนะ นี่ ไม่รู้ว่าพันธุ์นี้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ ปกติใช้อีกพันธุ์หนึ่ง แต่ว่ามันไม่มีที่ตลาด ขาดมันฝรั่งขาดตลาด นี่ค่ะ เดี๋ยวปอกเสร็จแล้วเรามาหั่นกันนะคะ เรามาเตรียมเครื่องหอมกันเลย celery ค่ะ อันนี้นะคะ celery จะใช้ผัดนะคะ ใช้แต่ก้านมันนะ ใบไม่ต้องเอานะคะ มันขม ทิ้งใบเลยนะคะ celery แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ เราเอามา chop ให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการผัดตัวนี้ก่อนนะคะ เราหั่นหอมหัวใหญ่กันก่อนนะคะ หั่นให้เป็นแบบชิ้นเล็กๆนะยิ่งเล็กยิ่งดีค่ะ เพราะว่าเราจะทำการผัดนะคะ เอ้า เวลาเรา chop หรือว่าหั่นเนี่ย ระวังนิ้วด้วยนะคะ อย่าให้โดนนิ้วนะ นี่ค่ะ แล้วก็ celery นะคะ ก็คือหั่นนี้ไปเลยค่ะ เราจะไปผัดกับเนยนะโอเคค่ะ ตามด้วยหั่นมันฝรั่งนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอคำให้มันสุกง่ายนะคะ นี่ค่ะ หั่นจน เอ่อ เราพอใจนะคะว่าเราจะใช้มันเท่าไหร่เนาะ ส่วนตัวดิฉันก็จะทำเยอะหน่อยเพราะว่าเก็บไว้กินหลายวันนะคะ สามีชอบทานค่ะ ทานกับขนมปัง อาหารฝรั่งทำง่ายค่ะ นำมาล้างน้ำนะคะ ให้สะอาดนะคะ เอาไอ้นี่ออกนี่ แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทำซุปกันเลยค่ะ ใส่เนยค่ะ เราจะทำการผัดหัวหอมกับ celery ก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้มือละลายกันนะ แล้วก็ใส่ หัวหอมเข้าไปเลยค่ะ ผัด ตัวนี้หอมเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จนหอมมันแบบหอมกลิ่นมันขึ้นแล้วค่อยใส่มันฝรั่งเนาะ พอหอมเริ่มกลิ่นขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่มันฝรั่งที่เราล้างทำความสะอาดไว้ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เอ่อที่บ้านจะชอบกินกับแครอทด้วยนะ มันจะมีความกรุบๆหน่อย ก็ใส่มันฝรั่งแล้วก็ ซื้อแครอทมาใส่แครอทเข้าไปด้วยนะคะ ต้ม นะคะผัดนิดนึงคน ให้หอม สีสวยไหมคะ เสร็จแล้วเราใส่ตัวนี้นะคะ Chicken Broth ค่ะ เป็นแบบ เนี่ย น้ำซุปไก่นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ หลังจากเราใส่ Chicken Broth เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เคี่ยวจนมันมันนุ่มอ่ะ เราถึงจะมาปรุงรสกันนะคะ เอ่อจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะ เพราะว่ามันมันถึงจะนุ่มนะคะ มันกับแครอทนุ่มนี่ค่ะ เราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเรามาดูกันเคี่ยวมาได้หนึ่งเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวไอ้นี่ค่ะ mashed potato ที่ตัวสเตลอะมาบดนะคะ จะจะทำให้เป็น creamy ก็ได้ แต่ว่าสามีอยากได้แบบ crunchy นิดนึงนะคะ มันก็จะมีกรึบเนาะเราจะเคี่ยว บดนี้นะคะ ตัวเนื้อมันฝรั่งเราก็จะแบบ เริ่ม creamy ใช่ไหมคะ เห็นไหม มันจะข้นๆหน่อยนะคะ หลังจากเราบดลงไปแล้วนะคะ จะได้เป็นอย่างนี้ใช่ปะ เราก็จะเติมนมนะคะ ใส่นมก็ได้ใส่ half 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 ก็ได้ค่ะแต่ที่บ้านจะชอบใช้นมมากกว่า นี่ ก็จะเป็นเนื้อ creamy นิดนึงเห็นไหมคะ นี่ จะได้มันฝรั่ง เราก็จะเคี่ยวอย่างนี้ไปอีกจนแบบเนื้อ เนื้อมันฝรั่งของเรามันจะเข้าเนื้อนะคะ นี่เราจะปรุงรสแล้วนะคะ ใส่เกลือ นิดนึงนะคะ อาหารฝรั่งคือแบบง่ายมากเลยไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะคะ ใส่เกลือ น้ำตาล แล้วก็ มีเกลือน้ำตาลแล้วก็พริกไทยแค่นั้นนะคะ พริกไทยก็อย่างนี้ไปเลยค่ะ บด พริกไทยดำนะคะ ชอบกลิ่น มันจะหอม จากนั้นเราก็ชิมรสว่าเราชอบรสแบบไหน เราก็จะเคี่ยวไป เวลาเราเสิร์ฟนะคะ สมมติคนที่นี่เขาจะเสิร์ฟกับเอ่อ green onion แล้วก็เบคอนสับละเอียดนะ แต่สามีเป็นแบบมังสวิรัติเราก็ไม่ใส่เราก็จะกินอย่างเดียวแค่นี้เองเนี่ยค่ะ เนี่ยเสร็จละมันซุปมันฝรั่งของเรานะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆอ่าสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ชีสเข้าไปด้วยนะคะ ชอบกินชีส ใครไม่ชอบชีสก็ไม่ต้องใส่นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยน่ากินนะ เนี่ยค่ะ ซุปมันฝรั่งของเราวันนี้ อ่า สไภ้เช้นหลุยส์ Live in USA ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ